ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม้แก่นขนาดใหญ่ๆอาศัยขุนเขาหิมวัน ย่อมงอกงามด้วยความเจริญสามประการ สามประการเป็นไฉนคือ เจริญด้วยกิ่ง ใบแก่และใบอ่อน หนึ่ง เจริญด้วยเปลือกและกระเทาะ หนึ่ง เจริญด้วยกระพีและแก่น หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม้แก่นขนาดใหญ่ๆอาศัยขุนเขาหิมวัน ย่อมงอกงามด้วยความเจริญสามประการนี้ ฉันใด ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน คนภายใน อาศัยพ่อบ้านแม่เรือนผู้มีศรัทธา ย่อมเจริญด้วยธรรมอันเป็นเหตุเจริญสามประการ สามประการเป็นไฉนคือ เจริญด้วยศรัทธา หนึ่ง เจริญด้วยศีล หนึ่ง เจริญด้วยปัญญา หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนภายในอาศัยพ่อบ้านแม่เรือนผู้มีศรัทธา ย่อมเจริญด้วยธรรมเป็นเหตุเจริญสามประการนี้แล ภูเขาศิลา มีอยู่ในป่าใหญ่ หมู่ไม้ได้อาศัยภูเขานั้น เจริญงอกงามเติบโตอยู่ในป่า ฉันใด บรรดาบุตรภรรยา เผ่าพันธุ์อำมาตย์ หมู่ญาติและเหล่าชน ผู้พึ่งพำนักเลี้ยงชีพ ต่างอาศัยพ่อบ้านแม่เรือนผู้มีศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล เจริญอยู่ฉันนั้น ผู้ที่มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา เห็นศีลจาคะและสุจริต ของพ่อบ้านแม่เรือน ผู้มีศีลนั้นเข้า ต่างพากันทำตาม บุคคลผู้ประพฤติธรรม คือทางที่ยังสัตว์ให้ไปสุคติไว้ในโลกนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้เพลิดเพลิน สมประสงค์ที่น่าใคร่ บันเทิงอยู่ในเทวโลก